ตัวที่หนึ่งหลับแล้วหมูตัวที่สองหลับคาข้าวเหนียวพี่ลิวหลับหูพี่ลิวหลับแน่หลับจริงหลับหลอกเนี่ยฮ่าพี่ลิวหลับแล้วสงสัยประป๋าต้องเติมเงินเหลือแค่ห้าสิบบาทเช่ๆเอ๋แล้วหลับไหนบอกว่าหลับไปแล้วไงตัวหมูตุดนตัวเล็ก 100, okay. ร้อยโอเคป้าป,ป้าบอกถ้าพี่เร็วกลับจะเติมเงินเล่นเกมให้หนึ่งร้อยบาทที่รีบกลับคอนโดเลยโอ้โปัดเติมไม่ร้อยนหนึ่งเลหรอนี่ใช่ไหม <c oughs> ไม่ได้ทำไมล่ะหนึ่งร้อยมันเยอะกว่าอีกรู้ดีใส่ปันหรอใส่ฝันหรอหนู <c oughs> ไหนฝันหรอตรงไหนฟันไม่ได้หรอลูกฟันเหล็กลูก นเ,นเท่คนอื่นไม่มีเลยใช่ไหม้องเหมือนน้องแมพันเหล็กเนะี่ยโชว์ฟันสวยๆส,ส,สิยิ้มไม่เลีวายไม่เอาหรอกบอกตรงไม่เอาครับตับกต้ในจะเอาอะไรเอาฟันสีทอง